วันนี้นะครับ เราก็ได้มาเก็บสายไฟ เปลี่ยนสายคันเร่ง เปลี่ยนสายคลัตช์ แล้วก็เปลี่ยนสายเบรกหน้านะครับ แล้วก็จะมาตัดต่อสายไฟการเปลี่ยนแฮนด์ เพราะว่าแฮนด์ใส่แฮนด์ตัวสูงขึ้นมา มันก็จะประมาณนี้นะครับ สาย รถก็จะอยู่ประมาณนี้ รถน้องในซอยครับ รถรุ่นนี้ใส่สายพานนะครับ ไม่มีโซ่ รถสวยมาก ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรครับ ผมอ่านภาษาปากีสไม่ออกนะครับ ภาษาปากีสฮาเดียนี่แหละครับประมาณเนี้ย
ยังไงครับพี่ ต้องถอดถังเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่ถอด